คุณเคยเชื่อไหมคะว่า ยิ่งทางลำบากเท่าไหร่ รางวัลที่รอคอยอยู่ มักล้ำค่าเสมอ วันนี้อ้อจะพาไปพิชิตทีลอซู ผ่านเส้นทางบกที่หลายคนถอดใจ แต่ถ้าดูจบอ้อมีเคล็ดลับการเดินทางที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้หลายหลายพันบาทเลยค่ะ การเดินทางไปทีลอซู ต้องเผชิญกับหลุมลึก และทางชัน คือบททดสอบชั้นดีเหมือนกับชีวิตเราละค่ะ ถ้าอุปสรรคไม่ได้มาเพื่อหยุดเรา แต่มาเพื่อคัดกรอง ว่าเราคู่ควรกับเป้าหมายที่สวยงามนั้นหรือไม่ ความสวยงามของผืนป่าอุ้มผาง คือสมบัติของทุกคน เราจึงควรแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อสถานที่ โดยการไม่ทิ้งขยะลงไปยังที่น้ำตกแห่งนี้นะคะ ใต้คอมเมนต์อ้อจะมาแนะนำวิธีการไปเที่ยวทีลอซู อย่างประหยัดสุดๆ หลักหลายพันบาทเลยทีเดียวค่ะ การเดินทางไปได้ทั้งทางบกและทางน้ำ ใครชอบเส้นทางไหน คอมเมนต์แจ้งใต้คลิปไว้เลยค่ะ อ้อจะแปะรายละเอียดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ ตอนต่อไปล่องเรือทางน้ำกดติดตามเราไว้นะคะ
ถึงแล้วน้ำตกที่ลอซู ที่แปลว่า น้ำ ลอแปลว่า ตก สู้แปลว่า ยัง น้ำตก เสียงดัง
อย่าลืมกดติดตามไว้ดูเที่ยวเมืองตากตอนที่สองกันด้วยนะคะ